เดินทางขึ้นเหนือผ่านจังหวัดนครสวรรค์แวะพักกายพักใจในบรรยากาศสปอร์ตคาเฟ่ค่ะ ลิงก์ใน Google Map แปะอยู่ที่ description ด้านล่างเลยค่ะ แล้วเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NBA Mania Channel วันนี้เราทั้งสองคนแอดมินตูนแอดมินเอจากเพจ NBA Mania ก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ ในช่วงปิดฤดูกาลแบบนี้นะคะ หลายๆคนเนี่ยก็เป็นห่วงค่ะว่าเอ๊ะแอดมินเอเนี่ยจะมีคอนเทนต์มาเล่าให้ทุกๆคนเนี่ยฟังได้ทุกวันไหมนะคะ
ครับ
แต่อยากจะบอกเลยค่ะว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ คอนเทนต์เนี่ยมากมายเลยค่ะ อยู่ในหัวสมองคนนี้ค่ะ แต่ประเด็นคือพิมพ์ออกมาไม่ไหวนะคะ และในช่วงปิดฤดูกาลแบบนี้ค่ะ สิ่งที่น่าจะจับตามองไม่แพ้ไปกว่าการ draft แล้วก็การเซ็นสัญญาผู้เล่นใหม่ๆนะคะนั่นก็คือการเทรดค่ะ แม้แต่ตัวตูนเองเนี่ยตูนยังสนใจเลยนะคะ เรื่องการเทรดว่าจะมีใครย้ายไปตรงไหนใครเทรดกับใครอย่างไรบ้างนะคะ
ใช่ครับ
แล้ววันนี้ค่ะ แน่นอนค่ะ เราจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะว่า 6 ผู้เล่นที่น่าจะมีการเทรดเกิดขึ้นเนี่ยมีใครบ้างรับชมกันเลยค่ะ เราเริ่มมาที่คนแรกกันเลยค่ะ Bradley Beal ค่ะ สัญญาของเขาในฤดูกาลที่จะถึงนี้ รวมที่เซ็นต่อไปอีก 2 ปี รวมแล้วก็คือ 100.4 ล้านเหรียญค่ะ ปีสุดท้ายก็คือจบฤดูกาลปี 2022 จะมี Player Option เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับคนนี้
ในส่วนของ Bradley Beal เนี่ยครับถ้าเกิดเพื่อนๆที่ติดตามบาสมาโดยตลอดเนี่ยจะเห็นว่าชื่อของเขาเนี่ยอยู่ในตลาดการเทรดมาโดยตลอดต่อเนื่องจริงๆครับ
ใช่ค่ะ ใส่ยูนิฟอร์มมาแล้วหลายทีมเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ครับ ถึงแม้ว่าล่าสุดเนี่ยรวมไปถึงก่อนหน้านี้ด้วยเนี่ยครับเจ้าตัวเนี่ยพยายามพูดแล้วพูดอีกว่าตัวเขาเนี่ยอยากอยู่กับ Washington Wizards ไปจนเลิกจนจบอาชีพเขาเลยเนี่ยรวมไปถึงการต่อสัญญาออกไปอีก2ปีมี
อื ม
Player Option เนี่ยนะครับคือเป็นการแสดงออกทุกอย่างเลยว่าเขาอยากจะอยู่ที่นี่เขาต้องการคว้าแชมป์กับทีมทีมนี้เนี่ย
ค่ะ
แต่มันก็ไม่มีใครเชื่อเลยครับเพราะว่าผลงานของเขาเนี่ยครับมันโดดเด่นและมันก็เย้ายวนทีมที่แบบกำลังล่าแชมป์มากๆผลงานของ Bradley Beal ในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยครับเขาทำแต้มเฉลี่ยระดับ30แต้มนะครับเป็นรองแค่เจมส์ฮาร์เดนเพียงคนเดียวการยิงระยะกลางการยิง3คะแนนการสร้างจังหวะการทำแต้มต่างๆของเขาเนี่ยถือว่าอยู่ในระดับสูงมากๆครับแม้ว่าเจ้าตัวเนี่ยจะผิดหวังไม่ติด
ค่ะ
All Star ไม่ได้
อือฮะ
All NBA ไม่แต่เขาก็ยังเป็นที่ดึงดูดและก็เป็นที่ต้องการจริงๆครับส่วนตัวเนี่ยครับคิดว่า Bradley Beal เนี่ยเขาไม่ใช่สตาร์เบอร์หนึ่งของทีมที่แบบจะให้ตัวเองเป็นแกนหลัก
อือฮึ
แล้วก็หาคนอื่นๆเนี่ยมาสร้างรอบตัวของเขาเองเนี่ยเพื่อจะไปสู่แชมป์เนี่ยเขาไม่ใช่ผู้เล่นแบบนั้นแต่หลักๆเขาคือผู้เล่นที่เป็นแบบเหมือนเป็นเบอร์2เป็นเบอร์3ให้กับทีมได้ดีมากๆครับไม่ว่าจะเป็นการยิงการทำแต้มต่างๆเนี่ยอย่างที่บอกเนี่ยนะฮะและแม้ว่าในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยพวกเขาเนี่ยจะได้ตัวจอห์นวอลผู้เล่นระดับสัญญา
ค่ะ อืม
Supermax Contract ของทีมเนี่ยกลับมาทำการแข่งขันอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยมีอาการบาดเจ็บที่เอ็นร้อยหวายที่เท้าฉีกเนี่ยนะครับแต่เพื่อนๆต้องมองอย่างนี้ครับว่าการเล่นของจอห์นวอลแล้วก็
อือฮึ
Bradley Beal ที่ผ่านๆมาเนี่ยไปได้ไกลสุดก็คือเพลย์ออฟรอบ2เท่านั้นนะครับไม่เคยไกลกว่านี้
ค่ะ อืม
มันก็เลยมีกระแสต่อเนื่องครับว่าถ้าสมมุติว่ายังเป็นอย่างนี้อยู่เนี่ยและทีมจะประสบความสำเร็จได้อย่างไรเราก็กลับมามองครับว่าถ้าสมมุติว่าทีมเนี่ยจะเทรดจอห์นวอลในตอนนี้เนี่ยก็คงไม่มีใครสนใจครับเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยเพิ่งกลับมาจากอาการบาดเจ็บผลงานจะเป็นยังไงก็ยังไม่รู้และที่ผ่านมาในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ย
ใช่ค่ะ
Bradley Beal เนี่ยแสดงผลงานแบบโอ้โหสุดยอดจริงๆ
โอ้โฮประทับใจจริงๆค่ะ
ใช่ครับมันก็เลยทำให้มูลค่าในการเทรดของ Bradley Beal ในตอนนี้เนี่ยค่อนข้างสูงมันเป็นเวลาที่เหมาะเจาะจริงๆครับว่าถ้าสมมุติว่าเขาต้องการที่จะปรับเปลี่ยนทีมใหม่เนี่ยในเมื่อจอห์นวอลมูลค่าในการเทรดไม่ค่อยดีเนี่ย Bradley Beal ตอนนี้ถ้าเกิดเทรดเนี่ยหมายความว่าทีมของพวกเขาเนี่ยจะต้องได้อะไรดีๆกลับมาแน่ อย่างน้อยต้องมีสิทธิ์ draft รอบแรกเนี่ย2สิทธิ์แน่นอน
ค่ะ
รวมไปถึงผู้เล่นที่มีอนาคตไกลๆสามารถพัฒนาได้เนี่ยพ่วงเข้ามาด้วย เราต้องมาติดตามกันครับ คนนี้นี่ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจจริงๆ พวกเราลองนึกจินตนาการดูดีๆนะครับ สมมุตินะครับว่า Bradley Beal เนี่ยไปอยู่กับ LA Lakers เนี่ยโอ้โห
โอ้โหฝันดีค่ะพี่แน่
เป็นไงฮะ เลบรอนเจมส์ดีดออกไปเนี่ยถ้าเกิดเปลี่ยนจากแดนนี่กรีนเป็น Bradley Beal นี่จะเป็นยังไงฮะ
โอ้โหก็เลิศสิคะ
หรือจะเป็นอย่างยานิสอันเตโตคุมโปที่ Milwaukee Bucks ครับถ้าสมมติว่าเขามี
อ่าฮะ
Bradley Beal เนี่ยตัวเขายิง3คะแนนไม่ได้ไม่เป็นไร Bradley Beal บอกส่งมาให้พี่เดี๋ยวพี่จัดให้อะไรแบบนี้
นี
ห่รือจะเป็นอย่าง Brooklyn Nets ครับที่เควินดูแรนต์กับไครี
ค่ะ
อิร์วิงกำลังมองหา star คนที่3เนี่ยถ้าสมมุติเป็น Bradley Beal เนี่ยโอ้โห
อืม
ไม่ใช่แค่ครองนิวยอร์กครับอาจจะครอง NBA ก็ว่าได้ครับนี่คือคนที่น่าจับตามองอีกหนึ่งคนครับ
ใช่ค่ะถือว่าเป็นผู้เล่นที่มีความสามารถสูงจริงนะคะมิเน่ถ้าไปอยู่ตรงทีมไหนเนี่ยค่ะโอ้โหถือว่าเปลี่ยนปรับทีมนั้นขึ้นมาให้มีผลงานก้าวกระโดดขึ้นมาได้เลยทีเดียวนะคะทีนี้เรามาดูผลงานของ
จริงครับ ใช่ใช่ ใช่ครับ
Bradley Beal ในฤดูกาลที่จบไปกันค่ะเขามีค่าเฉลี่ย 30.5 แต้ม 4.2 rebound 6.1 assist field goal 45.5% 3 คะแนน 35.3% การทำแต้มแล้วก็การ assist เนี่ยถือว่ามากที่สุดในชีวิตการเล่นของตัวเขาเองเลยนะคะทีนี้เราก็ต้องมาจับตามองกันค่ะว่าเขาจะยังอยู่ที่ทีมเดิม Washington Wizards หรือจะย้ายไปใส่ยูนิฟอร์มทีมอื่นค่ะเราไปต่อที่คนต่อไปเลยค่ะคนนี้นี่ก็มีข่าวหนาหูมากๆเลยนะคะนั่นก็คือ
ครับ ครับ
Chris Paul สัญญาของ Chris Paul ที่เหลืออีก2ฤดูกาลนี่มูลค่ามหาศาลเลยนะคะ 85.5 ล้านเหรียญค่ะปีสุดท้ายเนี่ยมี player option ในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยค่ะเขามีผลงานที่ประทับใจพวกเรามากเลยนะคะแล้วก็ดูว่าในฤดูกาลที่จะถึงเนี้ยก็น่าจะไปเลยค่ะเอมิเน่เป็นยังไงบ้างคะคนนี้
ครับ คือคนนี้เนี่ยครับอย่างที่แอดมินตูนพูดครับในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนเป็นฤดูกาลที่แบบปรับเปลี่ยนทัศนคติของแฟนๆแล้วก็บรรดาสื่อหลายๆคนเลยนะครับเพราะว่าส่วนมากแล้วเนี่ยจะมองว่า
ค่ะ
Chris Paul เนี่ยเดี๋ยวก็บาดเจ็บในเพลย์ออฟ
อืม
เล่นๆไปเนี่ยเดี๋ยวก็บาดเจ็บอีกแล้วเดี๋ยวก็กล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง hamstring ต่างๆเนี่ยรวมไปถึงการเล่นที่มันค่อยๆตกลงตามอายุที่มากขึ้นเนี่ยนะครับแต่ไม่ใช่ในฤดูกาลที่ผ่านมาครับในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยนอกจากการแสดงภาวะความเป็นผู้นำในทีมเนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม
การเล่นต่างๆเนี่ยเขากลับมาติดออลสตาร์ได้เลยนะครับชี้นำให้น้องๆในทีมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเชกิลเจสอเล็กซานเดอร์ที่คอยซึมซับประสบการณ์ต่างๆของ
ค่ะ
Chris Paul เนี่ยถือว่าทำได้ดีมากๆครับการเล่นระยะกลางที่โดดเด่นการยิง3คะแนนการสร้าง play เพื่อนการหลอกเอาฟาวล์ต่างๆเนี่ย
อืม
Chris Paul ทำได้หมดจดจริงๆครับในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าปรับเปลี่ยนความคิดต่างๆของบรรดาแฟนๆได้อย่างเป็นอย่างดีเลยครับ
เรียกว่าเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสจริงๆนะคะตอนที่เทรดจาก
จริงๆครับ
Houston Rockets ไป OKC นะคะพวกเราก็ยังแบบโอ้ยสงสาร Chris Paul จะไหวไหมเนี่ยโอ้โหแต่แล้วค่ะก็กลายเป็นโอกาสสำหรับเขาจริงๆค่ะ
คือสัญญาของ Chris Paul เนี่ยค่อนข้างสูงมากๆคือจากที่คิดว่าสัญญาแพงๆของ Chris Paul เนี่ยประกอบกับอายุที่มากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยอาจจะกลายเป็นผู้เล่นที่แบบแต่ละทีมไม่ค่อยต้องการนะคือเอาไปปุ๊บเนี่ยโอ้โหแพงมากๆเนี่ยพอผลงานที่ผ่านมาในฤดูกาลที่จบไปเนี่ยออกมาปุ๊บเนี่ยนะครับโอ้โห
เออ ค่ะ
มูลค่าในการเทรดตอนนี้ที่
<chuckles> มีแต่คนอยากได้
สูงมากๆครับจากความคิดตอนแรกที่มองสัญญาของ chris paul ที่มันแพงมหาศาลเนี่ยนะครับประกอบกับอายุที่มากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเขาอาจจะเป็นผู้เล่นที่แต่ละทีมเนี่ยไม่ต้องการนะครับแต่พอจบฤดูกาลที่ผ่านมาปุ๊บเนี่ยโอ้โหทุกอย่างความคิดทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดเลยกลายเป็นเนื้อหอมขึ้นมาเลยทีมที่กำลังอยู่ในโหมดแบบ
อืม ค่ะ
win now ต้องการลุ้นแชมป์เนี่ยอยากจะได้ตัว
อือฮะ
chris paul ไปร่วมทีมครับยกตัวอย่างอย่าง Milwaukee Bucks เนี่ยทีมของพวกเขาเนี่ยเหมือนขาดผู้นำในสนาม
ค่ะ
เวลาเกมบีบๆเวลาเกมยากๆเนี่ยหายไปหมดเลยสำหรับ
อืม
Milwaukee Bucks ถ้าเกิดเขาได้ chris paul ไปเสริมให้กับยานิสอันเทเทคุมโปเนี่ยมันจะน่ากลัวขนาดไหน
จริงค่ะ อืม
นี่คือสิ่งที่พวกเขาคิดหรือจะเป็นอย่างเลบรอนเจมส์ครับใน LA Lakers เนี่ยเขาก็อยากจะได้เพื่อนของเขาคนนี้เนี่ยเข้ามาร่วมทีมอยู่ร่วมล่าแชมป์อยู่ในสนามด้วยกันมันคงจะมีความสุขดีหรือจะเป็นทีมที่แบบไม่ได้ลุ้นแชมป์ก็ตามเนี่ยครับเป็นทีมที่แบบกำลังอยู่ในกระบวนการสร้างทีมเนี่ยแต่เขาต้องการปรับเปลี่ยนทัศนคติต่างๆในองค์กรเนี่ยอย่าง
อือฮึ ค่ะ
New York Knicks เนี่ยที่มีข่าวมีกระแสว่าต้องการ chris paul ไปร่วมทีมเนี่ย คือ chris paul เนี่ยเข้าไปแสดงความเป็นผู้นำครับปรับเปลี่ยนความคิดต่างๆให้ผู้เล่นที่แบบอายุยังน้อยๆเนี่ยให้มุ่งมั่นหน่อยไม่ใช่โอ้โหพอได้เงินแล้วขี้เกียจซ้อมขี้เกียจเล่นไม่ค่อยตั้งใจไม่ค่อยทุ่มเทเนี่ยมันไม่ใช่คือถ้าเกิด
อือฮึ อืม
chris paul เข้าไปปุ๊บเนี่ยเขาสามารถปรับเปลี่ยนตรงนี้ได้ครับและมากไปกว่านั้นเนี่ย chris paul เนี่ยจะเป็นเหมือนแม่เหล็กที่คอยดึงดูดผู้เล่นคนอื่นๆเข้ามาอยู่ในนิวยอร์กนิกส์ครับแต่ก่อนเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยใครๆก็อยากมาอยู่นิวยอร์กนิกส์อยากจะมาเล่นในสนามเมดิสันสแควร์การ์เด้นแต่ตอนนี้ไม่ใช่ครับความคิดของนักกีฬายุคใหม่ๆเนี่ยอยากจะไปอยู่บรุกลินเนสขอมาอยู่นิวยอร์กก็ได้ตลาดใหญ่ก็จริงแต่ขอไปเล่นกับบรุกลินเนสนะเพราะมันทันสมัยมันใหม่เหลือเกินไม่เหมือนองค์กรที่แบบโอ้โหตอนนี้มันมีแต่ปัญหาเจ้าของทีมก็ไม่ดีคือตอนนี้มีแต่ความคิดแบบนี้ครับสำหรับนิวยอร์กเน็กส์ถ้าเกิดพวกเขาได้
ใช่ค่ะอืม อือฮึ อืม
chris paul ไปเนี่ยเขาก็มองว่าตรงนี้อาจจะเปลี่ยนได้
ค่ะ
ซึ่งรีออนโรสเนี่ยประธานของทีมเนี่ยเขาก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับ chris paul ครับเคยเป็น agent ให้ทั้งตัวของ chris paul เองแล้วก็คาร์เมโลแอนโทนีด้วยมันจึงมีกระแสมากมายครับคนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนครับที่น่าจับตามองการเทรดที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ฮะ
อย่างไรก็ตามค่ะตุนมั่นใจเลยค่ะว่าถ้ามีการเทรด chris paul เกิดขึ้นนะคะ OKC เนี่ยจะต้องได้อะไรดีๆกลับมาสู่ทีมแน่นอนค่ะเพราะว่าตอนนี้ค่ะมูลค่าการเทรดของ chris paul เนี่ยโอ้โหพุ่งสูงกระฉูดมากค่ะมีแต่คนอยากได้ตัวเขาไปร่วมทีมนะคะแล้วก็ทาง
ใช่ครับ
OKC เนี่ยค่ะถ้าไม่เทรด chris paul ตอนนี้เราจะเทรดตอนไหนคะรอไปอีกฤดูกาลหรือ2ฤดูกาลเนี่ยก็คงไม่ใช่แล้วค่ะดังนั้นมั่นใจสุดๆเลยค่ะว่ามีการเทรด
ใช่
chris paul แน่นอนค่ะทีนี้เรามาดูผลงานของเขาในฤดูกาลที่ผ่านมากันค่ะเขาทำแต้มเฉลี่ย 17.6 แต้ม 5 rebound 6.7 assist field goal 48.9% 3 คะแนน 36.5% ถือว่าทำได้ดีมากๆเลยนะคะสำหรับ chris paul ค่ะและมากไปกว่านั้นค่ะจำนวนการลงสนามของเขาเนี่ยสิคะจาก 72 เกมที่ทีมลงทำการแข่งขันค่ะ chris paul ลงทำการแข่งขันมากถึง 70 เกมค่ะสุดยอดเลยจริงๆค่ะต้องมาติดตามชมกันนะคะว่า chris paul เนี่ยจะไปสวมยูนิฟอร์มไหนในฤดูกาลหน้าค่ะเราไปต่อกันที่คนต่อไปเลยค่ะคนนี้นะคะก็มีกระแสการเทรดอย่างต่อเนื่องค่ะนั่นก็คือวิกเตอร์ oladipo การ์ดของ Indiana Pacers เขากำลังจะเข้าสู่สัญญาในฤดูกาลสุดท้ายก่อนจะเป็น free agent ที่ 21 ล้านเหรียญค่ะและในส่วนของ oladipo นี่เป็นยังไงบ้างคะ
สำหรับวิกเตอร์ oladipo เนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่ามีการตกลงเจรจาสัญญาอะไรนะครับทางเพเซอร์เนี่ย
อือฮึ
ได้มีการยื่นสัญญาแล้วแต่ว่ามูลค่าเนี่ยมันไม่เป็นอย่างที่ oladipo เขาต้องการครับเมื่อการเจรจาสัญญาตกลงกันไม่ได้แบบนี้นะครับจึงไม่ใช่เรื่องแปลกเลยครับที่มันจะมีกระแสการเทรดออกมาแบบนี้เพื่อนๆต้องมองอย่างนี้นะครับว่าวิกเตอร์
อือฮึ
oladipo เนี่ยเขาเพิ่งกลับมาจากการบาดเจ็บที่ค่อนข้างรุนแรงเหมือนกันนะครับเอ็นเหนือหัวเข่าขวาฉีกเนี่ยนะครับทางทีมเนี่ยยังไงก็ต้องลังเลครับในการให้สัญญามหาศาลการที่เขาเสนอให้ก้อนนี้เนี่ยก็ถือว่ามากในระดับหนึ่งแล้วเป็น
ค่ะ
friendly contract แล้วเพียงแต่วิกเตอร์ oladipo เนี่ยเขารู้สึกว่ามันไม่ใช่อ่ะเขาควรจะได้มากกว่านี้เนี่ย
อือฮึ
ดังนั้นเนี่ยพอมองในแง่ของธุรกิจเนี่ยนะครับพอการเจรจาแบบนี้มันไม่ลงตัวปุ๊บเนี่ย
อืม
สำหรับทีมเพเซอร์เนี่ยการมองหาการเทรดเนี่ยจึงเป็นอะไรที่ลงตัวที่สุดเพราะว่าพวกเขาเนี่ยไม่ควรจะเสี่ยงครับถ้าเกิดสมมติว่าฤดูกาลหน้าจบลงไปปุ๊บเนี่ย oladipo เนี่ยอาจจะไปอยู่กับทีมไหนก็ได้แล้วพวกเขาเนี่ยก็จะไม่ได้อะไรกลับมาเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ อืม
แม้ว่าตอนนี้เนี่ยนะมูลค่าในการเทรดของตัวของวิกเตอร์ oladipo เนี่ยมันอาจจะตกลงเพราะที่เขากลับมาจากการบาดเจ็บเนี่ยผลงานของเขาเนี่ยก็ไม่ได้โดดเด่นร้อนแรงอะไรแต่มันก็ยังดีกว่าทีมเนี่ยที่เสียเข้าไปโดยที่ไม่ได้อะไรกลับมาเลยตรงนี้คือสิ่งที่น่าจะจับตามองดูครับปัจจุบันนี้เนี่ยนะวิกเตอร์
อือฮึ
oladipo เนี่ยเขาอายุ 28 ปี ซึ่งถ้าเกิดมองตรงๆตอนนี้เนี่ยก็คือเข้าสู่ในช่วงแบบ peak ๆของนักกีฬาอาชีพแล้วเขายังมีเวลาใช้งานอย่างน้อยก็คือ
อือฮึ
4-5 ปีเนี่ยแหละครับคือพอหมดสัญญาปุ๊บเนี่ยคาวายเลเนอร์ดก็ย้ายไปอยู่กับ
อือฮึ
LA Clippers ใช่ไหมครับการเทรดไปร่วมทีมกับ Raptors ของคาวายเนี่ยมันก็เลยเหมือนเป็นสัญญาเช่าซื้อเพียงปีเดียว
ค่ะ
ในจุดนี้ก็เลยมีหลายๆทีมเนี่ยเขาอาจจะมองสัญญาของวิกเตอร์
อือฮึ
oladipo เนี่ยคล้ายๆกับของคาวายเลเนอร์ด
อืม
มันจึงมีกระแสล่าสุดออกมาครับว่า ทีมอย่าง Miami Heat เนี่ยเป็นทีมที่วิกเตอร์ oladipo เนี่ยเขาอยากจะไปอยู่มากเหลือเกินมากกว่าการที่ Miami Heat เนี่ยต้องการตัววิกเตอร์ oladipo ด้วยซ้ำถ้าสมมุติว่าเขาได้ไปอยู่กับ Miami Heat จริงๆเนี่ยมันเป็นทีมที่เขาต้องการจะอยู่ต่อเนี่ยพอหมดสัญญาปุ๊บเขาก็ต่อกับ
อือฮึ
Miami Heat
ค่ะ
นี่คือสิ่งที่ทาง Miami Heat เนี่ยก็อาจจะพิจารณาแต่ประเด็นมันก็คือ Miami Heat เนี่ยทุกคนทราบกันดีว่าพวกเขาเนี่ยพยายามบริหารจัดการเพดานเงินต่างๆเพื่อหลังจากจบฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยเขาจะต้องการล่าตัวยานิสมาร่วมทีมถ้าเกิดสมมติว่าเขาได้ยานิสมาร่วมทีมจริงๆเนี่ย
อืม
เงินตรงนั้นมันก็ต้องเทไปให้กับยานิสถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
และสัญญาที่เหลืออยู่ให้วิกเตอร์ oladipo ล่ะไมอามี่จะเหลือเท่าไหร่ดังนั้นในจุดนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าคิดครับเรามาจับตาดูกันครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย
ค่ะ
oladipo เนี่ยจะอยู่กับทีมไหน
ค่ะ
จะอยู่แค่ปีเดียวแบบคาวายแล้วย้ายไปหรือว่าจะยังไงครับอันนี้ก็น่าสนใจจริงๆครับ
ใช่ค่ะ เราก็ต้องมารอติดตามชมกันนะคะ คนนี้ก็เป็นอีกคนหนึ่งค่ะ ที่พวกเราเชื่อว่าเขาจะต้องมีการเทรดย้ายทีมแน่นอนเลยค่ะ ทางเพเซอร์เนี่ยก็รอฟังข้อเสนอที่ดีที่สุดที่ยื่นเข้ามาแน่นอนในตอนนี้ค่ะ เรามาดูผลงานของเขาในฤดูกาลที่ผ่านมากันค่ะ เขามีผลงาน 14.5 แต้ม 3.9 rebound 2.9 assist field goal 39.4% 3 คะแนน 31.7% จากการลงสนามเพียง 19 เกมในฤดูกาลปกติค่ะ ก่อนที่ลีกจะระงับการแข่งขัน รวมทั้งเกมจัดอันดับด้วยนะคะ ก็ยังถือว่าโอกาสในการกลับมาเล่นเนี่ยยังน้อยอยู่นะคะ
ครับ
และผลงานที่ตกลงเนี่ยค่ะ มันไม่ใช่คำตอบทั้งหมดค่ะ เพราะว่าโอกาสเขาที่จะแสดงผลงานเนี่ยยังน้อยค่ะ เรามารอดูฤดูกาลหน้ากันค่ะ ว่าผลงานของเขาเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะคะ แต่ไม่รู้จะอยู่ในยูนิฟอร์มของเพเซอร์อยู่หรือเปล่า หรือย้ายไปอยู่ทีมอื่นค่ะ ต้องมาติดตามชมกันนะคะ เราไปต่อกันที่จอมแม่นของวงการบาสอีกคนหนึ่งค่ะ นั่นก็คือบัดดี้ฮิลอ่ะมือปืนของ Sacramento Kings ในฤดูกาลที่จะถึงนี้จะเข้าสู่สัญญาปีแรกที่เพิ่งเซ็นต่อกับทีมนะคะ 4 ปี 94 ล้านเหรียญ แต่การันตีที่ 86 ล้านเหรียญค่ะ และสำหรับจอมแม่นคนนี้ล่ะครับ เอาอย่างไรดีคะมิเน่
คือหลายๆคนเนี่ยนะพอฟังแอดมินตูนพูดว่าเอ๊ะ4ปี94ล้านเหรียญแต่การันตี86 ล้านเหรียญและอีก8ล้านเหรียญนี่มันหายไปไหนคำตอบก็คือมันเป็นโบนัสแทนครับทีมเนี่ยตกลงกับบัดดี้ฮิลไว้ว่าถ้าสมมุตินะครับว่าเขายิง3คะแนนระดับ
ค่ะ ค่ะ
top 10 ของลีกเนี่ยจะได้เท่าไหร่ติดออลสตาร์จะได้เท่าไหร่พาทีมเข้าเพลย์ออฟจะได้เพิ่มเท่าไหร่ตรงนี้เนี่ยนะครับเป็นโบนัสแต่การันตีจริงๆคือ86ล้านเหรียญซึ่งถือว่าเป็นสัญญาที่แบบ
อืม
friendly contract มากๆตัวเขาก็ไม่ได้ happy อะไรมากมายครับแต่ประเด็นที่มันเกิดขึ้นครับหลายๆคนเนี่ยพอฟังปุ๊บก็สงสัยเข้าไปอีกว่าอ่ะเพิ่งเซ็นสัญญาแล้วทำไมอยู่ดีมีกระแสการเทรดคำตอบก็คือเขามีปัญหาความไม่พอใจภายในทีมเกิดขึ้นครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนที่หัวหน้าโค้ชอย่างลุควอลตันเนี่ยปรับเปลี่ยนบทบาทของเขาเนี่ยไปเป็นตัวสำรอง
อืม อืม ค่ะ
แม้ว่าตัวเลขวิเคราะห์เชิงลึกของทีมเนี่ยจะออกมาบอกว่า บัดดี้ฮิลไปอยู่ในตัวสำรองเนี่ยผลงานของทีมดีกว่าการที่บัดดี้ฮิลเนี่ยเป็นตัวจริง แต่มันก็ไม่ใช่เหตุผลที่ทำให้บัดดี้ฮิลเนี่ยเขาพอใจครับเขาคือผู้เล่นที่ยิง3คะแนนลงมากที่สุดของลีกเป็นอันดับ2ครับเป็นรองแค่เจมส์ฮาร์เดนนั่นคือ271ลูกลงจากการลงสนามทั้งหมด72เกมเนี่ยดังนั้นเนี่ยการที่จะมาบอกว่าเขาอยู่ในสนามเป็นตัวจริงและผลงานของทีมมันแย่ลงเนี่ยเขาไม่ฟังอยู่แล้วครับและเขาก็ไม่พอใจแต่เขาก็เล่นเต็มที่นะครับเพราะว่านักกีฬา
อืม ค่ะ อือฮะ
NBA ทุกคนเนี่ยเมื่อมีโอกาสลงสนามยังไงก็ต้องเล่นเต็มที่สร้างมูลค่าให้ตัวเองต่อไปแต่เขาก็ส่งสัญญาณให้กับทีมบอกว่าถ้าในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ย
ค่ะ อือฮึ
ไม่มีการปรับเปลี่ยนอะไรใดๆเนี่ยเขายังคงเป็นบทบาทตัวสำรองแบบนี้เนี่ยเขาไม่ขออยู่ต่อนะเขาไม่ขอเดินหน้าร่วมไปด้วยนะและมากไปกว่านั้นครับที่ทำให้กระแสการเทรดของบัดดี้ฮิลเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นนะคือบัดดี้ฮิลเนี่ยไม่รับสายไม่โทรกลับไม่ติดต่ออะไรเกี่ยวกับลุควอลตันเลยครับถ้าสมมุติว่าโค้ชลุควอลตันเนี่ยโทรเข้ามาปุ๊บเนี่ยไม่รับเลยทำเป็นไม่เห็นไม่สนใจเลยนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นหลังจากที่ฤดูกาลจบไปไม่นานเท่านั้นนะครับ
โอเคค่ะ อือฮึ อือฮึ
ดังนั้นมันก็เลยมีกระแสการเทรดออกมาอย่างที่บอกครับและล่าสุดเนี่ยทีมอย่าง Philadelphia 76ers ครับให้ความสนใจกับบัดดี้ฮิลมาก
อา
ซึ่งมันเป็นอะไรที่ลงตัวจริงๆนะครับ
<chuckles> จริงค่ะ
ถ้าสมมุติว่าบัดดี้ฮิลไปอยู่กับ Philadelphia 76ers ปุ๊บเนี่ย
อืม
เขาจะไปอุดรอยรั่วในการที่ทีมเนี่ยต้องการวงนอกขึ้นมาทันทีเลยครับก่อนหน้านี้เนี่ยพวกเขามี
ค่ะ
JJ Redick ใช่ไหมครับตอนนี้มาเป็นบัดดี้ฮิลแทนเพื่อนๆลองคิดดูนะครับโอ้โหวงในมีทั้งโจเอลเอมบีด
อือฮึ ค่ะ
มีการทะลวงที่มันยอดเยี่ยมของเบนซิมมอนส์การดีดออกไปให้กับบัดดี้ฮิลยิง 3 คะแนนได้เนี่ยมันจะทำให้เกมของฟิลาเดลเฟีย 76ers เนี่ยมันไหลลื่นและก็น่ากลัวมากๆครับเรามารอติดตามชมกันครับคนนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่มีกระแสต่อเนื่องมากๆครับโดยเฉพาะในช่วง 2 อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยรอชมกันครับ
ในส่วนของ bradley ฮิลค่ะนี่คือเป็นปัญหาส่วนตัวกับทีมล้วนๆเลยนะคะเพราะว่าฝีมือการยิง 3 ของตัวเขาเองอะค่ะเมื่อเทียบกับราคาของสัญญาของเขาเนี่ยถือว่าราคาดีโอเคมากๆในวัยเพียง
ใช่ครับ
27 ปีเท่านั้นเองนะคะถือว่ามีเวลาใช้งานได้อีกเยอะเลยค่ะไปอยู่กับทีมไหนเนี่ยก็ช่วยเสริมให้ทีมนั้นเนี่ยน่ากลัวขึ้นมาได้เลยทีเดียวค่ะทีนี้เรามาดูผลงานของเขาในฤดูกาลที่ผ่านมากันค่ะเขามีค่าเฉลี่ย
ใช่ครับ
19.2 แต้ม 4.6 rebound 3 assist field goal 42.9% 3 คะแนน 39.4% จากบทบาทตัวจริงค่ะที่โดนปรับมาเป็นบทบาทตัวสำรองทำได้ขนาดนี้ถือว่ายอดเยี่ยมจริงเราไปต่อกันที่คนต่อไปนะคะที่ก็มีกระแสเทรดเข้ามาค่ะนั่นก็คือเดมาเดโรซาที่สัญญาของเขาฤดูกาลที่จะถึงนี้ค่ะกำลังจะหมดลงและก็เป็น player option มูลค่า 27.7 ล้านเหรียญค่ะคนนี้เป็นอย่างไรบ้างคะไม่แน่
สำหรับเดมาเดโรซาเนี่ยครับล่าสุดถ้าเกิดเพื่อนๆที่ติดตามบนโลกออนไลน์เนี่ยจะเห็นข่าวเลยบอกว่าเดมาเดโรซาเนี่ยเขาไม่ได้ happy กับเมืองซานแอนโทนิโอเลยเขาไม่ได้ happy กับทีมเลยอยากจะเทรดอยากจะย้ายจากทีมไปไม่อยากจะอยู่กับทีมนี้แล้วเนี่ยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็มีสื่อไปถามกับเดมาเดโรซาครับแน่นอนครับเจ้าตัวก็บอกโอ้ไม่ได้รู้เรื่องเลยไม่เคยพูดอะไรเลยมันออกมาได้ยังไงเนี่ย ใครจะไปยอมรับล่ะครับแต่สุดท้ายมันก็ปฏิเสธไม่ได้จริงๆครับว่าถ้าสมมุติว่าเป็นทีมเป็นฝ่ายบริหารของทีมสเปอร์เนี่ยครับ
ค่ะ เออ
ซึ่งเดี๋ยวอีกไม่นานเนี่ยครับจะกลายร่างมาเป็นผู้บริหารสเปอร์ทำให้ทุกคนฟังเนี่ย ทีมของพวกเขาเนี่ยเพื่อนๆต้องมองอย่างนี้นะครับว่าทีมของพวกเขาเนี่ยมีผู้เล่นที่มีอนาคตเยอะๆไกลๆเลยครับไม่ว่าจะเป็นเดชอนเต้เมอร์เร่อย่างเงี้ย
อือฮะ
เดริกไวท์หรือจะเป็นเคนดอลจอห์นสันรอนนี่วอลเกอร์แบบนี้เนี่ยครับกลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยนักกีฬากลุ่มนี้เนี่ยนะครับยังไงในฤดูกาลถัดๆไปเนี่ยพวกเขาต้องได้ลงสนามทำการแข่งขันเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆเพื่อการพัฒนาของตัวเขาเอง
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
และก็เพื่อการพัฒนาของทีมในอนาคตดังนั้นในส่วนของเดมาเดโรซานที่ทำการเทรดแรกตอนที่คาวายเลเนอร์จากทีมไปเนี่ยนะครับการเล่นของเขาเนี่ยยังเข้ามาทดแทนในจุดที่ทีมขาดคาวายไปไม่ได้อย่างชัดเจนอะไรมากมายครับเราก็เชื่อว่าในช่วงปิดฤดูกาลนี้เนี่ยยังไงยังไงเดมาเดโรซานเนี่ยก็ต้องเลือกรับ
ค่ะ อือฮึ
player option ครับ 27.7 ล้านเหรียญเนี่ยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเลือกเป็น
อือฮึ
free agent ตอนนี้เนี่ยก็คงไปมองหาตลาดไหนให้ 27.7 ล้านไม่ได้แล้วล่ะครับมูลค่ามันค่อนข้างสูงแล้วหลังจากนั้นเนี่ยจะทำการเทรดหรือยังไงก็ว่ากันไปครับซึ่งการเล่นของเดมาเดโรซาเนี่ยเขาเน้นระยะกลางเป็นหลักการเล่นเกมรับก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรมากมายก็เลยต้องหันมามองทีมรองๆลงมาครับอย่าง
ค่ะ อือฮึ
New York Knicks
อือฮึ
อย่าง Atlanta Hawks แบบนี้เนี่ยนะครับในจุดนี้เนี่ยครับมันเลยทำให้มูลค่าการเทรดของเดมาเดโรซาเนี่ยมันอาจจะลดลงมันอาจจะมีเสน่ห์น้อยลงสำหรับทีมที่กำลังอยู่ในช่วงลุ้นแชมป์ครับไม่ว่าจะเป็น
อือฮึ ค่ะ
LA Lakers Milwaukee Bucks อะไรแบบนี้เนี่ยเพราะเขาต้องการผู้เล่นที่ยิง3คะแนนได้มากกว่า
เออ
มันก็เลยมีกระแสครับอาจจะหันไปมองยังทีมที่รองลงมาครับเป็นทีมที่อยู่ในกระบวนการสร้างทีมต้องการแบบเอาเขาเข้าไปเป็นพี่เอาเขาเข้าไปเป็นผู้นำทีมในช่วงหนึ่งเนี่ยครับอย่างนิวยอร์กนิกส์อย่างแอตแลนตาฮอคส์อะไรแบบนี้ครับเรามารอจับตาดูกันครับ
ใช่ค่ะสำหรับเดมาเดโรซาเนี่ยนะคะสัญญาของเขาเนี่ยค่อนข้างแพงเลยทีเดียวค่ะไม่รู้ว่าจบสัญญานี้แล้วเนี่ยสัญญาหน้าจะได้ราคาขนาดนี้อีกไหมไม่น่าได้แล้วนะคะเรามาดูผลงานของเขาในฤดูกาลที่ผ่านมากันค่ะเขามีค่าเฉลี่ย
อืม
22.1 แต้ม 5.5 rebound 5.6 assist field goal 53.1% ถือว่าสูงที่สุดในชีวิตการเล่นของตัวเขาเองเลยนะคะแต่ 3 คะแนนเนี่ย 25.7% เท่านั้นเองสวนทางกับการเล่นบาสในปัจจุบันมากๆค่ะไม่รู้ว่าในอนาคตนะคะในส่วนของการยิง 3 เนี่ยตัวเขาเองเนี่ยจะพัฒนาการเล่นได้มากขึ้นอีกหรือเปล่าค่ะต้องมาติดตามชมกันนะคะ
ควรจะอยู่สัก30กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะ
ใช่ค่ะ เรามาปิดท้ายกันที่คนสุดท้ายค่ะที่มีกระแสการเทรดมากเช่นกันค่ะนั่นก็คือ Jrue Holiday ค่ะสัญญาของเขาในฤดูกาลที่จะถึงนี้ก็คือ 25.3 ล้านเหรียญค่ะก่อนที่จะเข้าสู่ปีสุดท้ายกับ Player Option ที่ 26.2 ล้านเหรียญสำหรับคนนี้ค่ะเอมิเน่กระแสการเทรดนี่เป็นอย่างไรบ้างคะ
ต้องบอกว่า Jrue Holiday เนี่ยครับเนื้อหอมมากๆตอนนี้เนี่ยคือแบบปลิวว่อนไปหมดเลยครับหลายๆทีมเนี่ยต้องการเอาตัวเขาไปร่วมงานจริงๆครับด้วยการเล่นที่สม่ำเสมอมาตรฐานเนี่ยสูงต่อเนื่องมากๆครับไม่ว่าจะเป็นเกมรุกเกมรับเขาถือว่าเป็นผู้เล่นตำแหน่งการ์ดที่สามารถเล่นได้แบบ
อ่าฮะ อืม
two way ครับ
ค่ะ
เพื่อนๆลองมอง Avery Bradley ของ LA Lakers ครับคนนี้เนี่ยขึ้นชื่อในทางด้านการเล่นเกมรับแต่การเล่นเกมบุกของเขาเนี่ยยังสู้ Jrue Holiday ไม่ได้ในขณะที่เกมรับของ Jrue Holiday เนี่ยเหนือกว่า Avery Bradley ด้วยซ้ำแถมยังมีเกมบุกพุ่งเข้ามาอีกครับดังนั้นเนี่ยนะครับผู้เล่นอย่าง
ค่ะ
Jrue Holiday เนี่ยจึงเป็นที่ต้องการของทีมที่แบบกำลังลุ้นแชมป์เลยตอนนี้เนี่ยอย่างล่าสุดเนี่ยนะครับ
ค่ะ
Denver Nuggets เนี่ยก็ออกมาบอกเหมือนกันครับว่าพวกเขาเนี่ยก็ต้องการ Jrue Holiday เหมือนกันเพื่อนๆลองคิดดูอย่างนี้นะครับสมมุติว่าเปลี่ยน Gary Harris เนี่ยมาเป็น
ค่ะ
Jrue Holiday เนี่ยโอ้โห Jrue Holiday เล่นกับจามาลเมอร์รี่และยังมีนิโคลาโยคิชอีกโอ้โหน่ากลัวมากๆนะครับหรือจะเป็นอย่าง
อือฮะ
LA Lakers เนี่ยปรับเปลี่ยนเอา Avery Bradley กับ Danny Green ออกแล้วลองกลายมาเป็น Jrue Holiday แบบนี้เนี่ยโอ้โหก็สนุกเหมือนกัน เรียกว่าตอนนี้เนี่ยโหเนื้อหอมมากๆครับและยังรวมไปถึง Brooklyn Nets ด้วยนะครับที่ก็ต้องการ Jrue Holiday เหมือนกัน
อืม
เรียกว่าใครได้ตัวไปเนี่ยน่ากลัวทั้งสิ้นเลยครับคือตอนนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเวลาแล้วก็จังหวะชีวิตต่างๆของ Jrue Holiday เนี่ย
อือฮะ
มันถึงเวลาที่เขาจะต้องก้าวออกมาจากเพลิแกนส์นะครับก้าวเข้ามาอยู่ในทีมที่แบบกำลังจะลุ้นแชมป์และไม่ใช่อยู่ในกระบวนการสร้างทีมต่างๆแล้วตัวเขาก็ได้สัญญามหาศาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ต้องมองหาแชมป์แล้วครับปล่อยให้เพลิแกนส์เนี่ยเป็นทีมแห่งอนาคตดีกว่าและด้วยความเหมาะเจาะลงตัวต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับมันจึงเกิดกระแสการเทรดเกิดขึ้นครับ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะผลงานของ Jrue Holiday เนี่ยสม่ำเสมอมาตลอดเลยนะคะตอนนี้ค่ะมูลค่าของเขาเนี่ยก็พุ่งปรี๊ดเลยนะคะถ้าเกิดมีการเทรดเกิดขึ้นค่ะเชื่อว่า New Orleans Pelicans จะต้องได้อะไรดีๆกลับมาสู่ทีมแน่นอนเลยค่ะถึงเวลาแล้วค่ะที่ต้องเทรด
ใช่ครับ
Jrue Holiday เรามาดูกันค่ะว่าในฤดูกาลที่ผ่านมาค่ะเขามีผลงานอย่างไรบ้างเขามีค่าเฉลี่ย 19.1 แต้ม 4.8 rebound 6.7 assist และ 1.6 steal field goal 45.5% 3 คะแนน 35.3% ถือว่ามีผลงานที่ดีและก็ทำได้ดีมากๆเลยนะคะ
ครับ
เหล่านี้ค่ะคือ 6 ผู้เล่นที่พวกเราต้องจับตามองนะคะ น่าจะมีการเทรดในอนาคตที่เกิดขึ้นแน่นอนค่ะ และเพื่อนๆคิดอย่างไรคะ มีคนไหนบ้างคะใน 6 คนนี้ค่ะ ที่เพื่อนๆเนี่ยอยากเห็นการเทรดมากที่สุด คอมเมนต์ลงมาคุยกันด้านล่างนะคะ ท้ายสุดนี้กดไลค์
กด sub
ที่โลโก้ NBA Mania ตรงกลางนี้ด้วยนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากพวกเราทั้งสองคนนึกถึง NBA นึกถึง NBA Mania นะคะ วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่ติดตามชมพวกเราทั้งสองคน ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ